ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ Invitrace ก็ได้รับความไว้วางใจ แล้วก็ได้โอกาสที่ได้ร่วมงานกับกลุ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่ แล้วก็องค์กรชั้นนำระดับโลกนะครับที่เป็น global scale จริงๆเนี่ยเราได้ทำงานกันมาปีต่อปีก็ได้สร้างหลาย success story ก็ทำให้เกิดในเรื่องของการเติบโตที่รวดเร็วนะครับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็น challenge หนึ่งนะครับในการบริหารองค์กรด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการบริหาร operation ต่างๆ ในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นะครับ talent ที่เราต้องหามา เหนือสิ่งอื่นใดอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือในเรื่องของ financial tools เรื่องของ financial tools เนี่ยจริง ๆ มี สอง ประเด็นที่สำคัญที่เราจะต้องเลือกอย่างดี หนึ่ง ก็คือ partner นะครับแล้วก็ สอง ก็คือตัว product ซึ่งต้องบอกว่าตัว partner เองเนี่ยก็ต้องหา partner ที่เข้าใจเราจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติบโตระยะสั้น การเติบโตระยะยาว การเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้เลือก Funding Society นะครับที่เป็น partner ซึ่งมีความเข้าใจเราเป็นอย่างดี จากการเฟ้นหามาหลายเจ้านะครับ ส่วนที่สองเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องของ Product เราได้เลือก Product ที่ค่อนข้างเหมาะสมกับการเติบโตเราก็คือเรื่องของ Invoice Financing นะครับก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการ invoice ต่างๆ ได้เร็วขึ้น ไม่ต้องรอลูกค้าทำให้การลงทุนทุกอย่างมันมีความเสถียรภาพมากขึ้น การบริหารต่างๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น Product ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เราเป็นอย่างยิ่ง Invitrace จริงๆ เกิดจากในเรื่องของการมองเห็นปัญหานะครับของระบบสุขภาพทั่วโลกนะครับที่มีปัญหาอยู่ สอง ส่วนนะครับก็คือในเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรทางด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพที่มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก เราเลยนำในเรื่องของดิจิทัลเข้ามาช่วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ เอ ไอ Digital Biomarker การที่เราประมวลผลนะครับ Data ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะครับยกตัวอย่างเช่น การนอนหลับ การเดิน ความ happiness ของเรา emotion ต่างๆ ของเรา ซึ่งเป็น Data ใน Modern World เนี่ยเราเอามาช่วยประมวลผล เราใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้ทุกอย่างมัน precise ขึ้นทำให้ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้มากขึ้นนะครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยทางด้านผู้ป่วยหรือว่าบุคคลทั่วไป ให้ดูแลสุขภาพต่างๆ ให้ได้ดีขึ้น อันนี้คือคือ key สำคัญของสิ่งที่ Invitrace ทำซึ่งตัว business model นะครับสิ่งที่ Invitrace ทำเนี่ยจะเรียกว่าในเรื่องของ SaaS model ซึ่งเรามีอยู่ สอง แบบนะครับ คือ SaaS ที่เป็น Standard SaaS นะครับก็คือเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป สอง ก็คือ Customized SaaS นะครับก็คือ Tailor Made ที่เหมาะสมกับแต่ละที่เลยแต่ละโรงพยาบาลขนาดใหญ่เลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Invitrace ก็กำลังขยายนะครับในประเทศของเราเอง รวมถึงปัจจุบันเราได้เริ่มบุกไปที่ต่างประเทศแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมงานที่ได้บุกออกไปในตลาดต่างประเทศได้แข่งขันในเวทีโลก นี่คือสิ่งที่ Invitrace ทำนะครับ ในวันนี้เองนะครับ Invitrace จริงๆ ก็พร้อมนะครับที่จะขยายการเติบโตภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศในระดับสากลด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราที่เราเป็นสตาร์ทอัพไทยที่ได้สามารถไปแข่งขันในเวทีระดับโลก แล้วก็สามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้จริง ๆ นะครับ
Funding Society เราเป็นแพลตฟอร์มการเงินดิจิทัลแบบครบวงจรสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้การบริหารจัดการของบริษัท เอฟ เอส Capital ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการให้กู้ยืมแก่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก สำหรับ Invoice Financing สินเชื่อหมุนเวียนจากลูกหนี้การค้าที่บริษัท Invitrace เลือกใช้บริการนั้น เป็นสินเชื่อที่เพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจ โดยมีขั้นตอนการขอใช้บริการในการนำเอกสาร ใบแจ้งหนี้จากลูกหนี้การค้าที่มี credit term ตั้งแต่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจากคู่ค้าต่างๆ เช่น ภาครัฐ ภาคเอกชน หรือรัฐวิสาหกิจ มาขอสินเชื่อ โดยสามารถได้รับวงเงินสูงสุดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าใบแจ้งหนี้ค่ะ ทั้งนี้หากบริษัทต้องการหาแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ โดยไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ขอเพียงแค่มีประวัติทางการเงินที่ดี อย่างเช่นบริษัท Invitrace เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ดำเนินการมาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปี มีการนำส่งงบการเงิน และมีรายได้มากกว่า สิบ ล้านบาทต่อปี รวมทั้งมองหาแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับธุรกิจตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ล้านบาท สามารถติดต่อขอรับคำปรึกษาได้ฟรีตามช่องทางด้านล่างค่ะ